สวัสดีครับทุกท่าน ก็ในคลิปนี้มืดๆนิดนึงแต่ว่า แดดไม่ค่อยมีครับผมจอดใต้ร่มเลยแต่รถคันนี้เป็นรถสี two-tone นะผมเป็นสี blue black แล้วก็สีเทาซึ่งเป็นสีหายากปกติสีนี้มันอยู่ใน E 500นะครับผมก็คันนี้ เป็น 220e เครื่องตองหนึ่งเรียบร้อยติดแก๊ส LPG แบบหัวฉีด ประหยัดมากนะครับผมโลละบาทกว่าๆก็ขายราคาโคตรถูกเลยครับ 99,000 บาท นะครับผมก็ มีแม็กขอบ 19 AMG ให้ไปด้วยนะครับผมยางก็ยังอยู่ในสภาพที่วิ่งได้อีกเป็นปีอ่ะ2 ปียังสบายครับผมเพราะดอกหนามากนะครับผม ก็ มาดูรอบคันนะครับผม ก็ติดฟิล์มมาสีดำมืดเลยครับผมรอบคัน เน้นทรงนะครับผม นี่เดี๋ยวถ่ายแบบว่า มุมกว้างให้ดูครับผมเน้นทรงก็ ถือว่าทรงดีครับแม็ก AMG ตัวนี้เป็นของ C63 ซึ่ง แม็กนี่ก็ 20,000 กว่าๆแล้ว 20,000 ปลายๆนะครับผม นี่ จอดน้ำก๊อฟก็เท่ดีนะครับ คันนี้ผมบอกจริงๆนะถ้าอยากให้มันดูแบบว่า เท่กว่านี้เปลี่ยนไฟท้ายเป็นตัวใสไม่ใช่ใสดิเป็นตัวตรงนี้ที่มันตรงนี้เป็นสีออกดำๆหน่อยครับผมก็ คือต้องไม่มีสีเหลืองอะแล้วมันจะดูแบบว่าไม่เก่านะครับผมอันนี้แนะนำแต่แบบนี้ก็คลาสสิกดีนะครับ ภายนอกก็สีสันเงางามสวยงามทั้งคันมีสีซีดแลกเกอร์ลอกแค่ตรงนี้ผมจอดตากแดดเจ้าของเดิมเลยเห็นไหมครับ เนี่ย3 จุดแค่นี้นะครับผม ที่เหลือสวยงามหมดนะครับผมก็ เดี๋ยวดูข้างหลังกันเลยครับ รถคันนี้ผมว่าใช้งานจริงด้วยทุกท่านก็ ของยังไม่ได้เอาลงเลยนะครับผม เนี่ยก็ ใส่ของได้เยอะแยะนะครับผมอันนี้แบตเตอรี่ไปเปลี่ยนรถเบนซ์ S-Class มาแค่85 แอมป์นี่ก็ถือว่าสตาร์ท S-Class ได้สบายนะครับผมนี่ ไม่มีชนหนักนะครับรถคันนี้ ไว้ก่อนจักรยาน แล้วก็นี่ครับ มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับผม ปิดไป เอาดูมัน เปิดเลย อันนี้ก็ภายในเป็นไงภายใน
สวยครับ
อย่าเพิ่งเปิดดิเฮ้ยรอกันดิ นี่ครับผมนี่ภายใน
สวยครับใช้ได้ครับ ปรับเบาะได้ด้วย
พอแล้วเลิกปรับจนไม่รู้จุดเดิมอยู่ไหนแล้วเนี่ย
จุดเดิมให้มาเท่ากันไง ไอ้มด
ผู้ช่วยครับผู้ช่วยมาวันนี้ ปิดประตูไปก่อนลูก ปิดดีๆก็หนีบมือตัวเอง เปิดข้างหลังต่อ นี่ครับผม ภายในข้างหลังก็ คันนี้ภายในค่อนข้างสวยงามมันดูมืดเพราะว่าฟิล์มมันมืดนะเดี๋ยวก่อนมันไม่โฟกัสแล้ว ภายในสวยมากนะครับคันนี้ ระวังมือ ไปเปิดห้องเครื่องกันนะครับผม
เปิดดิ
เราต้องถ่ายทุกส่วน ดึงออกมาตรงๆปล่อย นี่นะครับผมทุกท่าน สภาพห้องเครื่อง นี่
เป๊ะ
ไม่มีชนหนักนะครับผม นี่เป็นเครื่องตองหนึ่งแล้วก็คือว่า เป็นหัวฉีดไฟฟ้าแล้วไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนพวกเครื่อง K7 นะครับผม ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับผม ใช้ได้ทั้งแก๊สแล้วก็น้ำมันนะครับ อ๋อโทรศัพท์ ชาร์จมือถืออยู่นะครับผมเนี่ยชาร์จระบบชาร์จมือถือชาร์จอะไรต่างๆใช้งานได้หมด อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูครับ หลบไปเก้า หลบ อันนี้ก็สตาร์ทรถแล้วนะครับ ก็ ให้ดูว่าเสียงเงียบมาก
โคตรเงียบ
ใช่เงียบมากนะครับผมก็ รถสตาร์ทอยู่แล้วเนี่ยเงียบมาก ก็เครื่องเกียร์ดีหมดนะครับผม ดับเอาดีมาก ดับแล้วก็ ไอ้นี่ผู้ช่วยวุ่นเหมือนกันวะ <laughs> เอามานี่ให้ดูล้อนะทุกท่านเป็นไงล้อสวยป่ะเก้า
จะสวยครับ
ขอบ19นะยาง235นะข้างหน้าข้างหลัง275นะครับผมเนี่ยคุณซื้อรถไปคุณเอาล้อไปถอดขายได้เงินมา 20,000 กว่าบาทแน่นอนครับผม <laughs> เอาไปเติมน้ำมันเติมแก๊สได้ทั้งปี ก็ใครสนใจรถคันนี้ก็โทรมาเบอร์ที่ผมลงไว้ได้คลิปนี้ก็ขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ